สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ก็จะอยู่กับเราสองคนนะคะ ดาค่ะ นางสาวอรณีรัตนญาติค่ะ
ต้นกล้าครับธนพงศ์ธรอินทรชิตครับ
ค่ะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าในส่วนของ After Sale Service ของธนชาตประกันภัยของเราเนี่ยจะมีอะไรมาพิเศษเพื่อที่จะบริการลูกค้าบ้างนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วครับน้องด้าสำหรับบริการหลังการขายนะครับหลังจากซื้อประกันภัยไปแล้วเนี่ยลูกค้าก็คงกังวลใจ
ค่ะ
ซื้อประกันภัยไปแล้วเนี่ยนอกจากได้รับความคุ้มครองไปแล้ว ยังอยากได้บริการดีๆด้วย
ใช่ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ ซึ่งนอกเหนือจากความคุ้มครองความคุ้มค่า ลูกค้าก็ต้องการความอุ่นใจเช่นเดียวกันว่าซื้อมาแล้วเนี่ยธนชาตจะดูแลเราต่อไปยังไงบ้างนะคะ แต่ต้องบอกว่าก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะมาดูความพิเศษในเรื่องของการบริการหลังการขายของธนชาตเนี่ยต้องบอกว่าปัจจุบันนี้ค่ะธนชาตประกันภัยเนี่ยเรามีบริการพิเศษเนี่ยสามบริการด้วยกัน นั่นก็คือ ไลน์ Service นะคะ บริการ Meet and Care และบริการอู่สีส้มค่ะพี่ก้า
ใช่แล้วครับ
ค่ะต้องบอกว่าด้วยธนชาตประกันภัยเองนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่เคลมเป็นของตัวเองค่ะพี่ก้า
ใช่แล้วครับ
ที่พร้อมบริการอยู่ทุกจุดทั่วประเทศเลย ดังนั้นเนี่ยทุกการเกิดเหตุค่ะคปภ.เนี่ยมีการเก็บสถิติเอาไว้นะคะ ว่าการต่อการเกิดเหตุเนี่ยบริษัทไหนไปถึงที่เกิดเหตุก่อนกันนะคะซึ่ง
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพบว่าธนชาตประกันภัยเนี่ยเราพร้อมให้บริการและไปถึงณจุดเกิดเหตุเนี่ยมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ นอกเหนือจากนั้นค่ะทางธนชาตประกันภัยเนี่ยเรายังมีห้อง War Room นะคะ ซึ่งเป็นห้องที่ทางพี่ๆเจ้าหน้าที่กฎหมายเนี่ยคอย support นะคะ คอยตอบทุกข้อสงสัยในเรื่องของการเกิดเหตุเลย บางครั้งเนี่ยอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นอุบัติเหตุครั้งใหญ่นะคะที่มีการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนมีการถึงแก่ชีวิตขึ้นมานะคะไม่ต้องหันซ้ายหันขวาเลยค่ะ
ครับ อืม
ติดต่อห้อง War Room นะคะ ก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองค่ะพี่ก้า
ใช่แล้วครับน้องด้าสำหรับ
ค่ะ
War Room นี่ก็เป็นบริการอีกบริการหนึ่งนะครับที่จะคอยดูแลลูกค้าเราในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเคลมสินไหมหรือว่ากฎหมายนั่นเอง
ค่ะ ค่ะอันนี้ต้องบอกว่าดีมากๆเลยนะคะ
นะครับ อ่ะเรามาดูที่บริการเรื่องของ ไลน์ Service ที่เราเกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับในเรื่องของ ไลน์ นะครับทุกวันนี้เชื่อว่าทุกท่านใช้ ไลน์ น้องด้าก็มี ไลน์
ใช่ค่ะ
ลูกค้าก็มี ไลน์ นะครับ ในเรื่องของ ไลน์ Service ของธนชาตประกันภัยนะครับทุกท่านใช้ ไลน์ อยู่แล้วเราจะรู้ว่าใน ไลน์ เนี่ยนะครับมันจะมีบริการหลายๆอย่างครับของธนชาตประกันภัยเองเราก็มีเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูกรมธรรม์ประกันภัยอ่า
อ่าดูแบบอิเล็กทรอนิกส์
ใช่ในการซื้อกรมธรรม์ประกันภัยเนี่ยเราก็ไม่ต้องเก็บกระดาษกันแล้วนะครับสามารถเข้าไปดูใน
ค่ะ
ไลน์ ของธนชาตประกันภัยได้นะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับในเรื่องของการเคลมประกันเดิมๆเนี่ยเราเคลมประกันกันยังไงครับน้องด้า
ติดต่อ ศูนย์สอง หรือเบอร์สี่หลักของบริษัทค่ะ
อืมเราต้องโทรใช่ไหมครับเกิดเหตุมาโทรต้องโทรบางทีโทรรับสายยาก
ใช่ค่ะ ใช่
นะครับบอกว่าธนาคารบอกว่าอ่ะงั้นเคลมในไลน์ได้นะครับสามารถแจ้งเคลมใน
อืม
ไลน์ Service ได้เลยนะครับหลังจากเคลมใน ไลน์ แล้วเนี่ยนะครับสามารถแชร์ location มาได้นะครับจะเห็นว่าหลังจากนั้นแล้วจะเห็นว่า
ค่ะ
location อยู่ที่ไหนนะครับ surveyor เราจะวิ่งออกไปนะครับ
อืม
ลูกค้าเองดูในไลน์ได้ว่า surveyor วิ่งถึงตรงไหนแล้วนะครับเหมือนบริการ
อืมต้องบอกว่าให้เรานึกภาพเหมือนกับบริการ
สั่งอาหาร
สั่งอาหาร
ใช่
ค่ะ
มีไรเดอร์บอกว่าถึงไหนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนั่งรอในรถนะครับไม่ต้องใจร้อนไม่ต้องกังวลไปนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะเดี๋ยวถ้านึกภาพไม่ออกเรามีคลิปให้ดูไหมคะพี่ก้า
ใช่ครับ
อ่ะโอเค
ตรงไปอีกสามร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
ประกายพันธ์ประกันภัยยินดีบริการครับ
แจ้งเคลมพอดีรถชนอะค่ะ
ลูกค้าเกิดเหตุบริเวณไหนครับ
ไม่แน่ใจค่ะว่าอยู่ตรงไหน แมพพามาทางนี้อะค่ะ
ขอทราบจุดสังเกตบริเวณที่เกิดเหตุหน่อยครับ
ข้างซ้ายเป็นบ้านร้าง แต่ข้างขวาเป็นทุ่งหญ้า บนถนนมีข้าวเปลือกตากอยู่อะพี่
รอบๆมีป้ายที่บอกตำแหน่งหรือสถานที่ไหมครับ
มีค่ะมีค่ะ ขอเดินไปดูสักครู่นะคะ ตรงไปงานบวชนาคสราวุธวงเล็บโป้ง
เอ่อ
รถก็ชน คนก็หลง เปลี่ยนมาใช้ธนชาตประกันภัยและแชร์โลมาให้เราผ่านไลน์ เอ้ย ไม่ใช่ ง่าย แค่ สาม ขั้นตอน กดปุ่มแจ้งเคลม ส่ง location แม่นยำ เช็คสถานะพนักงานก็ได้ เพราะหลายเรื่องมันยาก เคลมประกันเลยต้องง่าย ถ้าชีวิตติดเดินทาง อย่าลืมเพิ่มเพื่อนไว้อุ่นใจก่อนเดินทาง ธนชาตประกันภัย คุ้มครองอุ่นใจแค่ไลน์มา
นอกจาก ไลน์ ครับน้องด้า
ค่ะ
เราบริการล่าสุดของธนชาตประกันภัยคือเรื่องของ Facebook
อืมเข้าถึงทุกกลุ่มค่ะ
Face อ่า Facebook Messenger เราก็มีเหมือนกันลักษณะการใช้งานลักษณะเดียวกันเลยกับ ไลน์ Service นะครับก็คือสามารถเข้าไปที่ Messenger ของ Facebook ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการดูกรมธรรม์นะครับค้นหาโรงพยาบาลค้นหาอู่นะครับแล้วก็การแจ้งเคลมนะครับสามารถทำได้เลยใน
อืม ค่ะ ค่ะ
ไลน์ Messenger เหมือนกันนอกจากนี้ครับนอกจากพวกบริการต่างๆไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ไลน์ หรือ Facebook ก็ตามมีสิทธิพิเศษให้ลูกค้าด้วยแต่ละเดือนเราจะมีโปรโมชั่นต่างๆให้ลูกค้าสามารถเอาไปแลกซื้ออาหารเครื่องดื่มได้นะครับก็ถ้าเป็นลูกค้าท่านประกันภัยก็ได้รับสิทธิพิเศษไปเลยนะครับ
อืม ค่ะ โอ้ต้องบอกว่าอันนี้ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าธนชาตประกันภัยเนี่ยเราก็เป็นเจ้าแรกๆเลยนะคะที่มีการนำเอานวัตกรรมหรือว่าเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมาปรับใช้นั่นเองเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความง่ายสะดวกแล้วก็รวดเร็วในการใช้บริการค่ะ
ครับ
ทีนี้ต่อไปค่ะพี่ก้าก็จะเป็นในเรื่องของการบริการอู่สีส้มพี่ก้าเคยเห็นอู่สีส้มไหมคะ
ทาสีส้มทั้งทั้งอู่เลยใช่ไหม
อ่ะต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะธนชาตประกันภัยเนี่ยเรามีการจัดมาตรฐานของอู่ไว้นะคะซึ่งเป็นอู่ที่พร้อมให้บริการอยู่ทั่วประเทศนี่แหละไม่ว่าจะเป็นอู่เกรด A เกรด B หรือเกรด C แต่ปัจจุบันเนี่ยเรามีการยกระดับมาตรฐานอู่นะคะเป็นอู่สีส้ม First Service ซ่อมก่อนมั่นใจนะคะซึ่งถ้าหากเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดมีการเคลมขึ้นมาแล้วลูกค้าเนี่ยนำรถเข้าซ่อมที่อู่
ครับ
ต่อให้ที่อู่สีส้มเนี่ยมีคิวรออยู่สิบคิวลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าลูกค้าจะได้รับการซ่อมเป็นอันดับแรก
เป็นอันดับต้นๆเลย
อ่าเป็นแบบต้นๆเลยแล้วมั่นใจในเรื่องของ
นะครับ
คิว ซี อะไรอีกด้วยนะคะไม่เพียงพอแค่นั้นเรารับประกันงานซ่อมให้อีกด้วยพี่ก้าเคยไหมคะที่เอ่อเกิดการเคลมแล้วกังวลใจว่าเฮ้ยมันจะเสียหายในจุดเดิมๆหรือเปล่า
ใช่แน่นอนอยู่แล้วสำหรับรถใหม่ออกมาเนี่ยนะครับเราเวลาเราไปซ่อมเนี่ยเราต้องกังวลอยู่แล้วว่าเอ้ยมันจะอาการเหมือนเดิมไหมขับเหมือนเดิมไหมทีนี้ธนชาตประกันภัยอู่สีส้มบอกว่าเรา
ค่ะ ค่ะ รับประกันงานซ่อมให้นะคะ ซึ่งบางที่เนี่ยก็อาจจะมีเหมือนกันนะคะ แต่จะเป็นการรับประกันงานซ่อมใน สาม เดือน หก เดือน แต่ของธนชาตเนี่ยเรารับประกันงานซ่อมให้สูงถึง หนึ่ง ปีเลยค่ะ
เต็มเต็มไปเลย อุ่นใจได้เลยกับอู่สีส้มของธนชาตประกันภัยนะครับนะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
แล้วนอกจากนั้นแล้วต่อมาเรามีบริการอีกบริการหนึ่งครับสำหรับการเข้าไปบริการในเรื่องของการซ่อมรถ
ค่ะ
เวลาเราเอารถเข้าศูนย์เนี่ยถ้าเป็นศูนย์รถยนต์ยี่ห้อดังๆเนี่ยนะครับเขาจะมีบริการให้เราไปนั่งพักนั่งจิบกาแฟรอช่างเช็คตรวจเช็คใช่ไหมครับเรามีบริการ
ค่ะ อ่า
Meet and Care ของธนชาติประกันภัย
เหมือนกันเลยเหรอคะกับซ่อมอู่ซ่อมศูนย์
เหมือนกันเลยนะครับ
ค่ะ
การใช้บริการนะครับ เราเอารถไปที่ศูนย์
ค่ะ
Meet and Care เนาะนะครับนัดหมายเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
จะมีช่างนะครับ มีเจ้าหน้าที่มาตรวจประเมินให้นะครับ ว่าควรจะซ่อมแซมตรงไหนดูแลตรงไหนบ้างนะครับ
ค่ะ อืมจุดไหนที่ได้รับความเสียหายบ้าง
ใช่ลูกค้าทำยังไงลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลย ลูกค้าไปหาชากาแฟดื่มใน Meet and Care ของเราได้
ค่ะ
นะครับมีขนมขนมรองรับนะครับสำหรับบริการ Meet and Care นะครับก็ยกระดับการบริการขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับให้
อืม ค่ะ
ให้ลูกค้าธนชาตประกันภัยของเราเนี่ยนะครับมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นในการเอารถเข้ามาประเมินในการซ่อมนะครับ
ค่ะแล้วก็ส่งซ่อมให้พร้อมทั้งติดตามงานซ่อมให้อีกด้วย
ใช่
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ธนชาตประกันภัยเนี่ยเราให้ความสำคัญนะคะ
ใช่
ดังนั้นเนี่ยลูกค้าที่ใช้บริการกับธนชาตประกันภัยเนี่ยก็มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าในเรื่องของการบริการหลังการขายของเราเนี่ยก็พร้อมที่จะให้ความอุ่นใจลูกค้าอย่างรอบด้านนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ แล้วปัจจุบันนะครับใน Meet and Care ของเรานะครับน้องดาก็มีจุดบริการถึง ยี่สิบสี่ แห่งแล้วทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีแผนขยายต่อไปเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นลูกค้าของเรานะครับไม่ว่าจะอยู่ใกล้ที่ไหนก็เข้าใช้บริการที่นั่นได้เลยนะครับสำหรับบริการ
ค่ะ
After Sale Service นะครับลูกค้าธนชาตมั่นใจได้เลยว่าถ้าท่านเป็นลูกค้าของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นความคุ้มครองหลักจากแผนประกันที่ท่านได้ซื้อไปแล้วนะครับบริการ After Sale Service ต่างๆ ที่มอบความสะดวกสบายให้ลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็น ไลน์ นะครับ
ค่ะ
Facebook Messenger
ค่ะ
อู่สีส้ม รวมถึงบริการ
ค่ะ
Meet and Care นะครับก็ให้ลูกค้าไปได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าถ้าท่านเป็นลูกค้าธนชาตประกันภัยนะครับ
อืม
ได้รับบริการที่ดีอย่างแน่นอนครับ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับทั้งหมดทั้งมวลบริการของธนชาตประกันภัยดีไหมครับน้องดา
สำหรับวัน อ๋อต้องบอกว่าสบายใจขึ้นเยอะมากค่ะพี่ก้า
นะครับสำหรับโอกาสต่อไปนะครับถ้ามีบริการดีๆจากธนชาตประกันภัยอีกเราจะมาอัปเดตให้ทราบนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ